สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้เราก็มาอยู่กับตัวเครื่องพิมพ์ของ DYMO นะครับเป็นรุ่น Label Manager หนึ่งหกศูนย์ ซึ่งเราก็เคย REVIEW ให้ดูไปแล้วเนาะสำหรับตัวเครื่องพิมพ์ตัวนี้แต่ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมา REVIEW ให้ชมสำหรับในส่วนของตัวเทปนั่นเองซึ่งก็เป็นเทปตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเทปที่พิเศษหน่อยนะครับก็คือเป็นเทปผ้าไนลอนนั่นเองนะครับมีคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นและก็นุ่มเหมาะสำหรับในเรื่องของการติดในงานสายไฟสายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองและก็เป็นวัสดุที่เป็นผ้าไนลอนด้วยเนาะแข็งแรงแล้วก็ติดได้ดีมากๆเลยซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจของเขานะอย่างแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือในส่วนของ Make in นั่นเองนะครับเขาชูขึ้นมาเลยนะ Make in ตัวนี้เป็น Make in Euro นะครับก็คือผลิตที่เบลเยียมในเรื่องของคุณภาพเทปของ DYMO เขาจะไม่ยอมให้ใครผลิตให้เลยนะผลิตเองนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมของเขาที่แบบห่วงเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจต่างๆเนาะตัวนี้เขาก็ผลิตมาจากพวกรีไซเคิลนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะในเรื่องของการรักโลกก็ถือว่าดีมากๆและเทปตัวนี้ก็จะเป็นขนาด สิบสอง มิลคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับจะแกะให้ดู นะ นี่อันนี้คือหน้าตาของตัวเทป DYMO ของรุ่น d1 นะก็สามารถใช้กับเครื่องพิมพ์ แอล เอ็ม หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใช้กับเครื่องพิมพ์ของ DYMO ทุกรุ่นที่ใช้เทป d1 นั่นเองถ้าสังเกตทางด้านหลังแล้วก็จะเห็นคำว่าใช้เทปเนี่ย d1 นะครับซึ่งตัวเทปเขาก็จะบอกอยู่เนาะในแบบนี้ก็คำว่า d1 เหมือนกัน ในประมาณนี้ ตัวเทปด้านหลังนะครับถ้าเราพลิกดูอีกทีนึงก็จะมีในส่วนของ Make in มาให้เลยนะเนี่ยเบลเยียมแบบนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองใส่กับที่ตัวเครื่องกันครับอันนี้ก็จะเป็นเทปกระดาษเนาะหรือว่าเทปพลาสติกที่เราใช้กันบ่อยนะครับทั่วไปเป็นแบบคลาสสิกแต่นี้จะเป็นแบบ ผ้าไนลอนนะเดี๋ยวเราลองมาติดกันให้ดูเลยปึ๊บ เปลี่ยนเทปครั้งแรกนะครับเขาก็จะให้เราดูนะครับว่าตัวเทปเราขนาดเท่าไหร่อย่างตัวนี้ก็ขนาดหนึ่ง สองนิ้วเนาะแล้วก็เลือกไปเลย กดโอเคนะครับ ปึ๊บ ลองพิมพ์มือ โอเคนะครับอันนี้คือตัวเทปของเขานะเดี๋ยวผมจะลองติดกับตัวสายไฟให้ดูนะครับเนื่องจากตัวเทปเขาออกแบบมาสำหรับงานสายไฟเลยนะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแผ่นติ๊กเกอร์แบบนี้ลอกง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่เราแบบบิดข้างนิดนึงฟึบ อารมณ์มันเหมือนตัวพลาสเตอร์นะตัวเทปตรงนี้เพราะว่าเป็นผ้าไนลอนเนาะแบบนี้มันมีความยืดหยุ่นที่ดีนะครับผ้ามันรู้สึกว่านุ่มนะครับเป็นติ๊กเกอร์ที่ รู้สึกได้ว่ามันอ่อนมันนุ่มนะครับสำหรับติดพวกงานสายไฟอันนี้ผมก็จะติดไปเลยปึ๊บ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะติดเข้ากับตัวสายไฟค่อนข้างจะแนบสนิทเลยนะ ถ้าเป็นเทปกระดาษหรือว่าเทปพลาสติกเราจะรู้สึกได้ครับเวลาติดพวกงานที่มันโค้งแบบสายไฟตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับพวกขอบๆตรงนี้มันจะแบบไม่ติดนะอย่างที่ผมติดไปแล้วมันก็จะแนบสนิทเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองบิดกันให้ดูแบบนี้ เห็นไหมครับมันก็ยังอยู่นะถ้าเป็นเทปกระดาษนะครับพวกขอบนี้มันจะหลุดลอกออกไปหมดละเดี๋ยวผมจะลองเทียบกับตัวเทปที่เป็นแบบปกติให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าเรามาติดสายไฟเหมือนกัน โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเทปแบบพลาสติกเนาะซึ่งผมเปลี่ยนตลับเทปมาใช้ดูแล้วผมจะลองเอาไปติดเทียบกับเทปผ้าไนล่อนนะครับซึ่งติดสายไฟเหมือนกัน เห็นไหมมันจะไม่ค่อยติดนะดูดิ เนี่ยถ้าเป็นเทปแบบปกตินะครับ เห็นไหมแค่นี้มันก็หลุดลอกออกแล้วนะ ประมาณนี้แต่ถ้าเป็นเทปผ้าไนล่อนดูครับ เหนียวมาก ติดอยู่เลยเพราะว่าเทปที่เขาใช้จะเป็นผ้าไนล่อนบวกกับกาวให้มันเหนียวแล้วครับเวลาติดเข้านะครับพวกกับวัสดุสายไฟที่เป็นโค้งๆแบบนี้ มันเข้าได้ดีเลยมันแนบสนิทเข้าไปกับสายไฟเลยเนาะแต่พอเป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่ติดเห็นไหมแค่นี้มันก็หลุดออกเลย ใช่วิธีหนึ่งก็คือแบบนี้เอาแต่ถ้าแบบนี้ไม่มีปัญหาเนาะถ้าเป็นเทปพลาสติกนะครับซึ่งแบบนี้มันมันอ่านหนังสือยากมันดูตัวอักษรยากนะครับก็คือใช้ติดแบบนี้เอา อันนี้คือความต่างนะระหว่างเทปที่เป็นผ้าไนล่อนนะครับกับเทปแบบปกติก็จะเห็นแล้วว่าตัวเทปแบบปกติมันจะไม่ค่อยติดนะครับนี่ต้องเป็นผ้าไนล่อนแบบนี้เลย ครับ นอกจากการติดสายไฟไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการติดวัสดุอื่นบ้างโอเคนะครับอันนี้เราก็จะลองติดเข้ากับตัวท่อเหล็กนะครับที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับผิวเขายังคงมีคราบดำติดมืออยู่เห็นไหม นี่นะครับซึ่งตัวเทปของผ้าไนล่อนตัวนี้มันสามารถติดในพวกที่วัสดุที่ไม่ค่อยสะอาดได้หรือว่ายังมีโครงมีคราบอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับสามารถติดได้อยู่นะ นี่ เดี๋ยวผมลองติดกันให้ดูเลยกับท่อเหล็กแบบนี้ เห็นไหมครับ ติดอยู่เลยนะ แต่ถามว่าติดแบบจนแกะไม่ออกไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับถ้าแกะก็ออกแบบปกติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราติดไว้เฉยๆอย่างเงี้ย เอาอยู่เลยนะครับติดแน่นด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองติดเข้ากับวัสดุที่เป็นอีกอย่างนึงคือตัวประแจล็อกตัวนี้ซึ่งผิวเขาจะเป็นผิวแบบเงาเงามันๆแบบนี้เนาะแล้วก็ผิวมันไม่ค่อยเรียบนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวเทปผ้าไนล่อนตัวนี้ติดกันให้ดูว่ามันเอาอยู่ไหมนะ ติดได้อยู่แบบสบายเลยครับเห็นไหมมันติดแนบสนิทเข้ากับชิ้นงานเลยอันนี้คือความพิเศษของตัวเทปที่เป็นเทปผ้าไนล่อนด้วยที่มันเป็นผ้าที่แบบมีความยืดหยุ่นและก็นุ่มนะครับอ่อนก็คือเวลาเราติดเข้าวัสดุที่มันไม่เรียบอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะเข้าปิดได้แบบพอดีเลยแนบเข้ากับชิ้นงานเราได้ทุกส่วนแบบนี้ อันนี้ข้อดีของเทปไนล่อนนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเทปที่ผมติดไว้กับสายแลนเมื่อวานเพื่อจะแยกว่าสายแลนตัวไหนใช้กับอะไรนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะอันนี้ผมลองแกะไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นว่าคราบกาวมันติดแบบนี้เลยนะครับ ติดแน่นมากอันนี้เดี๋ยวผมจะลองแกะเหมือนกัน อันนี้ผมติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ อันนี้มันจะเป็นสายแลนที่ผิวไม่เรียบนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันจะแบบอย่างเงี้ยเนาะเปลือกด้านนอกมันจะบางนะครับมันก็จะแบบผิวแบบขรุขระนิดนึง อ่ะนี่ผมลองแกะให้ดูเลยเห็นไหมครับ มันติดแน่นมากนะอันนี้ออกมาแค่แบบตัวเทปมันเฉยๆนะครับคราบกาวนี่แบบฝังติดเข้ากับตัวสายแลนเลยนะครับ แบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวลองปริ้นติดใหม่ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถจำแนกพวกสายแลนเราเรียบร้อยแล้วนะว่าเส้นไหนใช้กับอะไรนะครับ เรียบร้อยครับก็ติดอยู่ได้สบายครับติดแบบทนๆเลยถ้าใครไม่มาแกะนะอยู่ได้นานๆนะครับซึ่งตัวอักษรเขาก็จะเป็นแบบพิมพ์ความร้อนด้วยนะครับสามารถทนในเรื่องของอุณหภูมิได้แต่ลบสิบแปดไปจนถึงเก้าสิบองศาเลยนะครับซึ่งทนมากแล้วก็สามารถทนน้ำได้ในระดับหนึ่งด้วยนะสำหรับในส่วนของตัวเทปนะครับในงานช่างไฟก็สามารถใช้งานได้นะครับอย่างตัวนี้ผมจะลองติดสายไฟด้านล่างให้ดูนะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็ลองเทสนะครับติดกับสายไฟที่มันไม่ได้ตรงเนาะมันก็จะคดๆงอๆเบี้ยวแบบนี้ถามว่าติดอยู่ไหมก็อยู่สบายเลยอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเห็นไหมมันก็ตามที่มันงอเนาะสายไฟแต่ตัวเทปก็ติดได้แน่นสบายเลยนะครับแค่นี้มันก็อยู่ละถ้าเกิดว่าสายไฟตรงนี้มันเส้นเล็กนะครับอย่างตรงเนี้ยเวลาเราใส่อักษรใหญ่ก็อาจจะมองไม่ออกเนาะผมก็สามารถ ปรับลดขนาดอักษรที่ตัวเครื่องพิมพ์ได้นะครับซึ่งเขาสามารถปรับลดลงมาได้เนาะ อันนี้ผมก็จะลดลงมาที่เล็กสุดเลยนะครับ เดี๋ยวลองติดกับตัวสายเล็กๆตรงนี้ให้ดู เห็นไหมครับมันก็จะมีขนาดที่เล็กประมาณนี้เลย เราอยากติดได้หลายแบบนะครับจะติดแบบแบบนี้ก็ได้นะแบบเนี้ยหรือจะติดแนวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่เราเลย แบบนี้นะครับมันก็จะอารมณ์เหมือนท่อหดไปเลยนะเห็นไหม แอล หนึ่ง นะครับเราก็สามารถอ่านอักษรมันได้ชัดเจนนะครับโดยที่เราปรับขนาดอักษรเล็กลงจากตัวนี้ใหญ่เนาะถ้าเกิดว่าเราอยากใส่อักษรใหญ่นะครับผมก็อาจจะติดอีกแนวหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ ติดแนวนี้ก็ได้เห็นไหม ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับโดยตัวเทปมันมีความยืดหยุ่นนะครับสามารถติดเข้ากับตัวพวกวัสดุที่มันไม่เรียบครับมันโค้งแบบนี้เราสามารถลูดให้มันไปตามแนวของมันได้เลย มันติดได้ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ตัวกาวของเขาค่อนข้างจะแน่นมากนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะติดเข้ากับเบเกอร์เนาะอันนี้เป็นเบเกอร์ของเวิร์กช็อปนะครับผมก็ปริ้นนะครับคำว่าเวิร์กช็อปแล้วก็มาติดได้เลยนะ แบบนี้นะครับก็ติดได้แน่นทนนะครับส่วนนี้ก็เป็นเบเกอร์แยกแล้วก็อาจจะติดเป็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามแบบนี้ก็ได้เช่นกัน แค่นี้เองนะครับก็เรียบร้อยละ ติดแน่นมากนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมก็จะลอง test นะครับติดตรงกำแพงให้ดูว่าระหว่างตัวเทปที่เป็นไนล่อนกับตัวเทปที่เป็นพลาสติกนะครับว่าจะเป็นยังไงว่าตัวไหนติดอยู่ไม่อยู่นะ ทีนี้ผมเริ่มกันที่ตัว เทปไนล่อนกันก่อนเลยนะครับ ติดเลยนะอยู่สบายเลยนะครับ อันนี้เป็นเทปพลาสติกนะ เห็นไหมครับมันไม่ค่อยติด เห็นไหมอันนี้ตรงนี้ลอกแล้วปึ๊บ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวไนล่อนติดอยู่หนึบเลยนะครับแบบนี้เลย เห็นไหมลอกก็จะแบบลอกยากนิดนึงปึ๊บ นอกจากตัวเทปผ้าไนล่อนที่เรามาให้ดูกันวันนี้แล้วนะครับสำหรับเทปที่เป็นซีรีส์ d1 หรือว่าใช้กับตัว แอล เอ็ม หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้นะครับก็มีเทปอีกหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นเทปแบบ standard นะราคาก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับก็จะมีหลากหลายสีให้ได้เลือกใช้กันเลยหรือว่าจะเป็นเทปคุณสมบัติที่ติดได้ดีกว่าทนอีกนิดนึงกาวแน่นกว่าก็มีเช่นกันซึ่งเขาจะมีเทปหลากหลายให้เลือกเหมือนกันและนอกจากตัวเทปไนล่อนตัวนี้แต่เท่าที่ผมลองดูแล้วถ้าเป็นเทปไนล่อนนะครับดีสุดก็คือสำหรับงานช่างไฟงานอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าต้องการติดพวกงานสายไฟต่างๆทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่าผมลองใช้แล้วแบบมันติดได้แน่นมากนะถ้าเป็นเทปพวกกระดาษเทปพลาสติกมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับสำหรับตัวเทปที่เป็นผ้าไนล่อนตัวนี้นะโอเคนะครับใครที่สนใจสำหรับตัวเทปผ้าไนล่อนตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะที่ iToolMart ได้เลยนะครับซึ่งก็สามารถใช้กับเครื่องพิมพ์ของ Dymo ที่เป็นรุ่น Label Manager หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเครื่องพิมพ์ที่ใช้ตัวเทปรุ่น d1 ตัวนี้